สวัสดีครับผมวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็เข้ามาสู่เดือนสิบเอ็ดแล้วรวดเร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับ วันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของเงิน Digital Wallet นะครับทางด้านของ The Bangkok Insight รายงานนะครับ องอาจชี้เงิน Digital Wallet เลื่อนไปกันยาปีหกเจ็ดตอกย้ำรัฐบาลไม่พร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเช็คกันครับว่าเป็นอย่างไรในความคืบหน้านี้นะครับ องอาจชี้เงินดิจิตอลวอลเล็ตเลื่อนไปกันยายนปีสองห้าหกเจ็ด อ้างสารพัดเหตุผลตอกย้ำรัฐบาลไม่พร้อมนะครับ นายองอาจครามไพบูลย์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรักษาการรองนายกพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลนะครับว่าตามที่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายพิชัยบอกว่าการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปคงล่าช้า แจกไม่ทันเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะใช้เดือนกันยายนปี สองห้าหกเจ็ด ทำให้เห็นได้ชัดครับว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งรัฐบาลตอกย้ำตลอดมาตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งจนถึงวันที่แถลงนโยบายต่อสภาว่าเป็นนโยบายหลัก นโยบายสำคัญของรัฐบาล ที่มีความพร้อมที่จะทำทันทีเพราะรัฐบาลวางแผนศึกษามาเป็นอย่างดีไม่เป็นอย่างที่ประกาศไว้แต่อย่างใดนะครับนายองอาจกล่าวว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าการจะแจกเงินหนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลังจากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาบอกว่าหนึ่งกุมภาพันธ์แจกไม่ทัน แต่ไม่เกินไตรมาสแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือไม่เกินเดือนมีนาคมนะครับจากนั้นครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังคนเดียวกันก็ออกมาบอกว่าภายในไตรมาสแรกน่าจะแจกไม่ทัน ต้องเลื่อนไปช่วงเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสารพัดเหตุผลครับ มาวันนี้ครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายพิชัยออกมาเปิดเผยว่าจะแจกเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยข้ออ้างเรื่องงบประมาณแผ่นดินการต้องเลื่อนแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตไปถึงเดือนกันยายนปีหน้าเท่ากับชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลไม่มีการวางแผนศึกษาทำนโยบายมาเป็นอย่างดีไม่มีความพร้อมในการบริหารจัดการให้เกิดผลสัมฤทธิ์แต่อย่างใดนะครับ ทำนโยบายนี้แบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขายผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆจากนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตกลายเป็นแจกเงินดิจิตอลอลวนครับสับสนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลาขอฝากนายกครับต้องเร่งมาดำเนินการทำให้นโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเลิกว้าวุ่น เพราะมีประชาชนส่วนหนึ่งรอคอยอยู่ ถ้าปล่อยให้เกิดสภาพไม่นิ่งสับสนอลหม่านแบบนี้ไปเรื่อยๆจะทำให้รัฐบาลเหน็ดเหนื่อยนะครับโดยไม่จำเป็นนายองอาจกล่าวนะครับนะนี่ก็เป็นการแจ้งข้อมูลการอัปเดตกันสำหรับในเรื่องของข้อมูลตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าเป็นระยะระยะแน่นอนว่าในเรื่องของโครงการหรือนโยบายนี้เป็นอย่างไรนะครับก็ล่าสุดน่าจะมีการเลื่อนออกไปสำหรับในเรื่องของโครงการนี้นะครับว่าอย่างไรติดตามกันแน่นอนครับสำหรับในเรื่องนี้หลายท่านให้ความสนใจแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ช่องเราก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับผมว่าจะมีทิศทางแนวโน้มเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของวันนี้นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ